อิ้วมาแล้วก็เป็นฝ้ายโนนแบบนี้แล้วก็เอามาดีดดีดนะเพื่อว่าเพื่อมันแตะเพื่อฝ้ายโนนเพื่อนุนอันนี้นะเพื่อมันแตะเพื่อมันละเอียดถ้าจะได้ไปล้อได้ง่าย มีเฮอขี้เยอะขี้หย่อยมีเฮอมันเป็นปุ๋ยเป็นเพื่อแนวนี้นะคันเป็นปุ๋ยแนวนี้นะเฮาเอาไปเข็นกะมันก็หาหอดปุ๋ยมันละหาดปัดหาดปัดเลยเธอต้องให้มันละเอียดเรียบร้อยให้มันพอง ให้มันพองละเอียด หลังจากดีดแล้วล่ะมันเป็นปุ๋ยฝ้ายละเอียดแล้วแบบนี้ล่ะ เอามาล้อ ล้อเพื่อมันล้อเพื่อมันเพื่อมัน ล้อเพื่อมันเป็นล้อเพื่อมันละเอียดเนี่ยพอไปเข็นมันละอ้อเส้นมันละอ้อในนี้มันละมีหาดขันเป็นอันนี้มันก็มีเป็นขันยำเอาไปเข็น นี่เลยเพื่อล้อล้อให้มันละเอียดงามได้แน่นให้มัน เป็นล้องาม ขั้นตอนนี้เรียกว่าเข็นค่ะ เข้าล้อไฟมาได้ล้อไฟมาแล้วก็เข้ามาเข็น อันสาเหตุที่เข็นนี่นะเพื่อต้องการเป็นเส้นไฟอ้อมาถ้ามันเป็นเส้นอันนี้นะอ้อมา เข็นแล้วก็เป๊อันนี้ เป๊มาเพื่อให้มันเป็นต้อนต้องเอาไปย้อมนะเขาจะได้เส้นได้เขาก็ต้องเข็นซะก่อน การเมืองปัจจุบันก็บางครอบครัวก็ทำอยู่ได้ละค่ะบางครอบครัวก็ยังเอ็ดอยู่แต่ว่าส่วนมากแล้วไม่เฮ็ดอัน วิธีปัจจุบันนี้ค่ะซื้อเอาเส้นมันมาละ พ้นควักท่อเลยค่ะมันละเร็วมันละใช้เวลามีเหิงค่ะแต่ว่าวิธีนี้ก็ไม่ได้ป้าได้ทิมนะ บางครอบครัวก็เฮ็ดอยู่ค่ะ ไอ้น่ะ ย้อมแล้วมันมาไล่แล้วก็ตาแดดแห้งแล้วก็เอาไปควักมัน ขั้นตอนควัก
นี่คือขั้นตอนของการย้อมฝ้าย อันดับแรกก็คือนำฝ้ายที่ได้จากการ เปมาแล้ว มา เทให้มันเปะ เทให้มันเปะแล้วก็คือ แล้วก็บีบหมาดๆแล้วก็เอามาลงในน้ำ ที่